ครับใช้เครื่องทำกุญแจอัตโนมัติในการสร้างดอกกุญแจนะครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ
ใจเย็นๆไม่เอา
ครับสวัสดีครับหลังจากใช้เครื่องทำกุญแจอัตโนมัติทำกุญแจเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับทำเป็นกุญแจ รีโมทหนึ่งดอกนะครับกุญแจสำรองหนึ่งดอกนะครับทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับโฉมนี้เป็นโฉม Toyota Vigo Smart Cab นะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจนะครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ รีโมทก็เป็นระบบเดิมแท้ศูนย์นะครับไม่ได้ติดตั้งอะไรใหม่นะครับ ในกุญแจสองดอกทำให้ครบจบหมดทุกอย่างเลยนะครับเปิดรถทำกุญแจ ลงทะเบียนกุญแจรีโมทให้ครบหมดนะครับลูกค้าท่านใดทำกุญแจหายนะครับโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สองครับ หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้าครับ